สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าไก่มีของดีมาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ สิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ลุงเด้งป้าไก่ใช้จริง แล้วก็พกติดกระเป๋าตลอดเวลาเดินทางไปท่องเที่ยวค่ะ สิ่งนั้นก็คือนี่เลยค่ะ เซรั่มบำรุงผิวหน้า Dr.JiLL ค่ะ มั่นใจเลยนะคะว่าทุกคนต้องรู้จักแบรนด์นี้ค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ยาวนานมาถึง แปด ปีแล้วนะคะ ลุงเด้งป้าไก่ก็ใช้จริง แล้วก็ใช้มาโดยตลอดนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวอิ่มฟูขึ้นนะคะ ริ้วรอยตื้นๆก็แลดูจางลงค่ะ ลบเลือนจุดด่างดำและทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นค่ะ จริงๆสูตรเดิมเขาก็ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนสูตรใหม่ค่ะ ให้ดียิ่งกว่าเดิมนะคะ โดยเพิ่มสารสกัดใหม่ๆเข้ามานะคะ พร้อมทั้งเปลี่ยนแพคเกจจิ้งด้วยนะ ตอนนี้จะเป็น Doctor Jill Advanced Serum นะคะ ซึ่งเขาจะ Advanced ในเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ Advanced Anti-Wrinkle ค่ะ รวมสารสกัดที่มี สาม รางวัลใหม่ล่าสุดการันตีจาก Hall of Fame Ingredient นะคะ กับ สาม นวัตกรรมสารออกฤทธิ์ที่เข้าได้ถึงทุกระดับชั้นผิวค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ Col-frag ค่ะ เป็นคอลลาเจนจากพืชนะคะ ตัวนี้จะช่วยกระชับผิวนะคะ แล้วก็จะช่วยเติมเต็มวัตถุดิบที่ใช้ผลิตคอลลาเจนให้ผิวด้วยค่ะ Galactinol นะคะ เป็นสารสกัดจากเมล็ดฝ้ายและรำข้าวค่ะ ตัวนี้จะกระตุ้นการสร้างไฮยาลูรอนนะคะ เติมความชุ่มชื่น และก็คืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวค่ะ ส่วน Joy Bliss นะคะ จะเป็นสเต็มเซลล์จากองุ่นและราก Black Cohosh ค่ะ ตัวนี้จะช่วยเติมเต็มไขมันนะคะ ทำให้ผิวอวบอิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ริ้วรอยแลดูจางลง ลดรอยแดงรอยดำนะคะ แล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมี Moisture Booster นะคะ นวัตกรรมไฮยาโมเลกุลเล็กนะคะ อุ้มน้ำได้ถึงพันเท่าค่ะ แล้วก็ยังมี Whitening Repair นะคะ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวได้อย่างอ่อนโยนค่ะ ส่วนลุงเด้งป้าไก่ใช้แล้วก็เห็นผลนะคะ ที่แน่ๆผิวชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ริ้วรอยเล็กๆก็แลดูตื้นขึ้นนะคะ พวกจุดด่างดำต่างๆก็แลดูจางลงค่ะ ขวดเขาจะเป็นขวดปั๊มแบบนี้นะคะ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตัวนี้สามารถพกขึ้นเครื่องได้ด้วยนะคะ เวลาเราเดินทางไกลนะคะ ก่อนนอนบนเครื่องเราก็ล้างหน้าทำความสะอาด แล้วก็ทาตัวนี้เข้าไปได้เลยค่ะ เนื้อสัมผัสของ Doctor Jill นี่เขาโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เข้มข้นนะคะ ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ ป้าไก่ลองใช้มาหลายตัวแล้วตัวนี้ไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ ถ้าเป็นช่วงอยู่บ้านปกตินะคะ การใช้นี่ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ทาทั้งเช้าและก่อนนอนค่ะช่วงเช้านะคะ แนะนำให้ใช้หนึ่งปั๊มนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วหน้านะคะ แล้วก็ถึงลำคอตรงนี้เลย จากนั้นก็ตามด้วยครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ออกจากบ้านได้เลยค่ะ ส่วนตอนเย็นก่อนนอนนะคะ ก็ทำความสะอาดหน้าเหมือนเดิมนะคะ ทาหนึ่งปั๊มเหมือนตอนเช้าเลย แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งปั๊มนะคะ ทาให้ทั่วคล้ายๆกับเป็น sleeping mask นะคะ พอตอนเช้าเราล้างหน้าตามปกตินะคะ ผิวก็จะดูชุ่มชื่นขึ้นค่ะ ป้าไก่ก็แนะนำให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ขวดเดียวครบจบเลยค่ะ ใช้ได้ทั้งตอนเช้าและตอนก่อนนอนเลยค่ะ Dr.JiLL ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ แนะนำให้ add ไลน์เลยค่ะ ที่ ไลน์ แอด Dr.JiLL นะคะ at sign กลมๆนะคะ แล้วก็ D R จุด J I L L ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปทาง Facebook ของ Dr.JiLL ก็ได้ค่ะ อย่าลืมดูแลผิวหน้ากันด้วยนะคะ ถ้าอายุน้อยๆก็เริ่มบำรุงได้เลยค่ะ ส่วนถ้าใครอายุเยอะแล้วนะคะ ต้องบำรุงเป็นพิเศษเลยนะคะ คลิปนี้ลุงเด้งป้าไก่ก็ต้องไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ Dr.JiLL เขาจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ